นี่ทุกคนชิ้นเน้นๆเลย สองตู่
เป็ดของเขามา
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องยามแรงๆเนาะวันนี้กาอยู่บ้านทุกคนเอ้ยอยู่บ้านวันนี้นะว่าอย่าพาเดี๋ยวไป เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนะสาวๆเพิ่นจะไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแล้วก็ ไปซอยเขานี่ อืมนี่สบายดี สวัสดี
ก็คิดฮอดอยู่มันมีหลายคนคิดฮอดมันแบ่งเดียว
เออ <laughs> ปูนอีป้า
บ่อยไปลูก
เป็นแล้วป้ากินทอดอยู่บ่ลูกสาวไปกรุงเทพป้าล่ะ
ขึ้นฮอดเลยจิตใจมันจะไป
อืมเมื่อเลิกเพิ่นเว้าเพิ่นจะมา
เดือนห้าปีหน้า
เออ
แล้วเดือนห้าปีหน้าละมา
เขาผันมันมา เอาขันมึงคือมาละ เยอะเนาะเขาเยอะมาละเนาะ
ไปจิตใจไม่จะไปเลยจะเฮาจะไปไอ้คือ จะไป ทำงานไอ้ก็เหมือนของคนร้อยคนนั้นงานไป ไอ้งานเปิ้ลของเก่าเนี่ย
อืม
เอฟซีเราถามข่าวข่าวๆแน่สาวผันอยู่เฮ็ดงานอยู่ที่เลย อันนี้ก็คือจักนะครับแต่ว่าสภาพมันมีจื้อแบบไม่ค่อยอยู่
มันมีจื้อมันหลาย
ปีหน้าก็เอ็ดอีก็เฮ้อ เออทีมันน่ะเอ็ดแทน
เออ
เอ็ดแทนละมาก็เอ็ดอีมันเด้อ
เออ
อย่าเลยฟังมันนี่แหละ จะไปดำเอ้ย
จะไปน้ำเอ้ย
จะไปทำงานเอ้ยไปลำลาน
อืม
มีแก้มลานเป็นไง มีแก้มลานเป็นนั่น
กินทอดหลานนี่แม่
ทอดลาน
อืม
ไปลบนึงแล้ว มาแล้วไปอี
อืม
ไป
เดี๋ยวไป
ลานเป็นนั่น
อืมอย่าไปเซิร์นนี่นะมาเออมาเอานี่เออไป ไปก่อน
บ่ไม่นับหนึ่งกันนะ
จานนั้นเห็นอยู่บ่จานน่ะ
ไปทุกคนไปดิไปกัน
เป๊กเป๊กเป๊ก
นี่
แล้วขึ้นไปชิมไหมนะ
เห็นแล้วล่ะ
เพื่อเห็นนะ
เปิดดูเห็นนะ
แม่ บ่อย เพื่อเป็นแม่บ่อยจัง
สติงเออ
แล้วขึ้นไปชิมไหม
ไปเว้าผู้อื่นผู้นะ
เออเขากินมื้อเช้าเนี่ยเขามาห่อข้าวต้มเนี่ย
เพื่อตุ้ยก็แกมบีแกมเบย
หุ่นดี
เออ
ดี
มื้ออื่นนะเจ้าได้เนาะข้าวปุ้นนะ
อื่นเนาะ เอ็ดจักโมงอะนะ
ไม่จะโมงจ้ะก็จะโมง
กาเริ่มตั้งแต่เริ่มบ่ายโมง
บายบายจักสุดจะเอามาจักสุดโตะตังนี่
โต๊ะไหนเช้า
อืม
โต๊ะนั่นนะ
สองเอ็ดไรเนี่ย
สองร้อยบาท
ร้อยไป
อืม
สองร้อยปลาย
อันนั้นก็ร้านขายเผอทุกคนเลย
อืมนี่ก็ให้ไป
นะฮะ
ไปหาว่าไปป่ากัน
เหมาะเหมาะเลย
ไปป่าเยอะพ่อไป
ไปป่าว่าไม่ชื่อนี่ก็ไปหาเจ้า
เออไปหาได้ว่ามันแตงโมได้จ้ะ
อืม
เม็ดเธอเลิกกันงกเจ้าหน่ะค่อยประมงมาอย่างก็ได้
หลายใช่ไหม
เบิ่งดูน้ำข้าวปุ้น
อืมเป็นตาแซ่บอะไร
อือหือ หอมอะไรเนาะ
อืมมันต้องแซ่บแน่นอนเลย
อืม หอมอะไรนะ
เอาเห็นแล้วแล้วพี่น้อง
อืม
มาแล้วก็กินเลยได้เลย มื้อนี้
เก็บมาให้เรียบร้อยเลยพู
มื้อนี้ติดนี่ไว้ก่อนเนี่ยนะของปูนเดี๋ยวมื้ออื่นก่อนจ้ะมื้อนี้มีคนเฮ็ดแล้วล่ะ
อืม
มาซิม
เลี้ยวไว้อะไรเนาะ
อืม เฮ็ดยำบ่
ไม่ยากหรอกไม่บอกว่า
ฮะ
เอองบน้อยเลย อย่าง
ยำไม่ได้แพง
ไม่ร้านหรอก
ฮอดได้ล้านจ้ะ
หลายเด้แค่แค่มาถึงแล้วมาเนาะ
ยำขึ้นโต๊ะอีกบ่
ก็ตามแต่งบเฮาว่าง่ายๆก็ตามแต่ว่าตามใจเจ้าว่าเจ้าจะเฮ็ดบ่หรือบ่เฮ็ดอะนะ
อืม
เอาเพื่อเอาคนน้อยเอานอกเพื่อ คนน้อยก็คนเยอะเลยไปก็ คนเยอะไปเท่าได้คนเดียว
อันเลยนะ
น้ำกิน
น้ำกินบ่
ค่ะเดี๋ยวแอนเดียวทุกคนเอ้ย
เอาน้ำจุกน้อย
จุ้งน้อยบ่
อืมโต๊ะละสองโต๊ะ
สรุปทุกคนมีได้เฮ็ดอันนั้นซ้ำ มีได้เฮ็ดซ้ำอันน้ำข้าวปุ้นนะ <laughs> นั่นอ้ออะไรเนาะ
เอ็ดน้ำเดียวก็ได้มั้งเนาะ
มิดบันนี้กะมาโคเป็ดไว้ทุกคนเอ้ยโคเป็ดไว้มื้ออื่น
สาวคน แน่นอนนี่พูดได้เนาะ
เขาจะเฮ็ดกินเธอคนที่แบบมา ซอยเวนะว่าแล้วกะซอยเวมื้ออื่น นี่จะสาพากินอันนั้นไอ้ลำบันมื้อนี้นะ
บ่ไม่ได้กินได้ไม่ให้เขา
<laughs> เมื่อเธอเราคอย ถึงได้กินเธอหนึ่งซ้ำ
ไปสาวเลยอันนึง
น้องข้าวปุ้นไม่ได้เฮ็ดมื้ออื่นสาวเบา
เขาเอ็ดเหล้านี้นะ
มื้อนี้เขาเอ็ดแล้วมื้อนี้นะ นี่ทุกคน
คอยดูดู
อันนี้กาอันน้ำที่ต้มไว้ทุกคนเอ้ย ต้มน้ำไว้โละนะ
เอามาค่อยใหญ่โกนึงก็จะเจ้าน้ำ
เป็ดจักโต
ฮะ
จักโตเป็ดนะ
ไปสองตู่
สองโตซอยด้วยเฮ็ดเนาะ
เจ้าน้ำ
ใครเนี่ยดอกหลายคนอยู่
ค่ะ บ่อื่นนะเจ้าพญาตะของอื่นไปว่าพละ โอ้ยยายอิ่มเป็ดอิ่ม
อันนี้ได้เจ้าของเฮินในยายอันนี้ แม่
โอเค
เออแม่โบเกตเอ้ยโบเกตได้ทุกคนแต่งงานกะ
เออ
อื่น อื่นเป็นงานแท้เพิ่นนะแม่นบ่ภาษา
งานเพื่อเออ
เออเอาห่อข้าวต้มแล้วก็ตอนแรกนี่เนาะบัดเซิร์นเนาะ แม่นแล้ววะ
ห่อกระต้มแล้วก็ เชิญ
สาวๆเฮากะกินข้าว <laughs> แซ่บอยู่บ่ข้าวปุ้นนะ
เนี่ยละ
สุดยอด
มาเด้อ เดี๋ยวยังเมื่อจะกินแล้วนี่ท้องข้างนอกปะ
ยังจะเมื่อจะกิน
เฮ็ดลาบก่อนนี่นะเฮ็ดแล้วเลยค่ะ เฮ็ดลาบแล้วก็นะอันนี้แบบอันลาบเลยว่ะกระดูกเนื้อมันนะกะ ถ้า ถ้าตำนะกะไอ้ลูกก่อนแล้วก็ต้มๆนะบอก อืม เขาก็เฮ็ดไปเถอะว่าปกติ สูตรเดียวมันจะ อยู่นะ
คนละตู้ทุกคนอัน อันนี้
เรื่องนี้เราเหมา ที่มองงาน เราประจำเลยนะ
ยันมือยันมาแต่มาซอยแต่มือนี้ได้ทุกคน มืออื่นกะ ใช่เก็บตัวเป็นแค่อย่างเดียวเลยเนาะ
ตอนนี้ไม่ได้เป็นแค่เด้
เป็นแค่ก็
เรื่องสุดเด้
เนาะตัวแม่เนาะ
มันนับอยู่บ้าน
เออ เป็นมันเชิญเลยอืม
ซื้อตัวเท่าเลยนะ
เจ้าค่อยๆถูกต้องแท้
ตัวเซนพ่อเอาได้ค่อยมาถึง โยกกันซื้อเป็ดอัน
เป็นไม่เชิญองค์จีนเด้
เป็ดอันธรรมดานั่นน่ะ
มันเจ้าก่อน ตัวละแสนว่ามาเอาไหม
แต่นี่ตุ้ยได้นี่นะ
ยกเขาเกือกมือหัวห้ำเขาอุ้ย
สลายเนาะ
สีมันแดง มัน
เก็บ
เป็ดน้อยเป็ดปีนี้เป็นหากันนี่ เป็นไผ่มั้ง เดี่ยวอยู่นั่นนะ
เก็บไปเบิ่งในมือ
เก็บไปเบิ่งลายมือ
ไปจะไปจะมานะ บางรายมือจะมา ก็ไปทู่ไปก็ไปมาก็ทู่ไปหายแล้วก็มาด้วย
อันนี้นะเขาเฮ็ดโผไว้ทุกคนเลยโผ มืออื่น โผไว้มืออื่นว่าแล้วก็มืออื่นเขามาเฮ็ดข้าวต้มขนมมาเฮ็ดเวกงานซอยแล้วก็
คือเราก็เขาสุก
เอาอันนี้เฮ็ดกิน
ค่อยนะคันค่อยตื่นแต่เช้าซะเนาะค่อยมักตื่นสายนะด้านอยู่ไหนก็เรียนมือ
มือจะตื่นเช้าบ่ค่อยปลุก
เออต้องระวังไว้เนาะเดี๋ยวมันเป็นเนี่ย
แอบกินยากินยาให้นะฟองดองไปเลยก็กินไม่ได้แล้วก็ชิ้นงชิ้นปลากินไม่ได้ยาทางร้านสามเอามา
คลั่มมัด
เออกระลำมันหน่อไม้พี่เลยกินไม่ได้กินได้เท่าป่า
ได้แต่ป่า
เออซีนก็กินไม่ได้ข้าวโพดข้าวปุ้นนี่ก็ไม่ได้เราเบแบบเป็นอันน้ำอันโลกอารมณ์ก็ไม่ได้ อันยาอันที่ทางเอามา ยาหาก็เอามาร้านสามห้าสิบนี่นะ
มันเป็นตาย่านมันเป็นกระเพาะเนาะ
นี่ค่อย
มันสะสมทีละน้อยทีละน้อย
แล้วค่อยจัง แล้วค่อยจังยานสาวๆเพราะว่าค่อย
เพราะว่า
เป็นแล้วเฮาเป็นแล้วมันมันดีเนี่ยเฮาเป็นนั่นน่ะดีได้
เจ็บ อืมเป็นแล้วมันดีอ่ะ
ไปโกดไปโกดนะมันเท่าไหร่ล้านสองล้านแบบนี้ฮะไปก็ไม่กินกับอีดีเหมือนยาคือเก้าก็ไรเธอแล้วมันน่ะปอดก็ไม่ไปแล้ว แล้วก็เป็นไปโกดอยู่นากุจัง
เพราะว่าเป็นกระเพาะ
อืมเป็นเป็นกระเพาะทมบีวันนี้นะเอานะ
อืม
เจ็บเท่าไหร่ เจ็บนะกะจนน้ำตานะกะอะไรโอมาเท่าไรเขาเจ็บนะ
ยุด
เจ็บเนาะ
อันอันนี้นะเจ็บกระเพาะตอนนั้นอ่ะ ส่วน เจ็บหาเจอพี่ได้แล้วก็เจ็บ
อืมชอบไก่ใช่
แล้ว ฮะ
มีมีและไก่
มีไก่
เนี่ยไก่ก็ตัวนึงอยู่น้ำเดียวฮะ
เห็นแนวไก่จะไม่เอาแล้วเนาะก็ว่าเอาแต่เป็ดสองตัว
คนยาวอ่ะคนนี้ก็โป
มันมีพ่อจ้ะ
เออถามว่าพ่อบอกมันมีพ่อพ่อ
เป็นแนวสนทนาแล้วทุกคนกินนี่กำลังเว้าเรื่องเป็นกระเพาะกำลังเว้าเรื่องแบบอันนั้นอยู่
หอดไก่
ฮอดไก่แล้ววันนี้
เออ
<laughs> นี่กำลังพาเดียวอันนั้นอยู่ทุกคน พาเดียวโคเป็ดโคพี่เดินแล้วก็
มันอะไรเนาะ
ได้กินเลือดแปลงได้มื้อนี้ได้ไม่ได้กิน
มัน
เพื่อเชิญห้า
เลือดแปลงรายเดือนละ ป้าตาสาวเฮานา
เจ้าสาว
โอ้
อื่นจะเต็มเลย
ไปลูไปลอย
อื่นจะเต็มเลย
เออมื้ออื่นจัดเต็ม ซ้ำสีแดง
งานเจ้าสาวลดแล้วนี่นั่น
เฮ้ยรถบ่นี่นะ
รถเดินเลยเออ
เออ
ลดไปหกโล
ตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นน่ะเจ้าจ้อยๆนึงใด
เออเจ้าจ้อยนึงตอนนั้น
เออบัดมานี่ผัดโอบๆขึ้น
อันนี้ก็ นี่ก็
โอ้
มันแห้ง
มีเห็น
แหนเพิ่นก็จะซา
ไป อีลืมโลด
เป็นมัดๆอยู่ <laughs> เออ ไปอยู่ไทยจักเดือนแล้วเจ้าน่ะ
ไปอยู่ไทยที่เลยล่ะก็เป็นต้น
เอ้า ไปกดมันต้นใช่เหรอ
อยู่ชาละวัน
เออเมื่อบ้านโผบ่
อืม
ข้อยคิดว่าเจ้าไปไทยได้เมื่ออยู่ปัตตุยพี่
ตุ้ยลีน่าเป็นนี่นะ
เป็ดกระตุยคนกระตุย มีแต่เรื่องตุย
โอ้ค่อยว่าเป็นได้
<laughs>
ค่อยว่าคนได้
เป็ดกระตุยคนกระตุยบางแน่มีแต่เรื่องตุย
อืม มันจะจัดเนาะ มันอืม มาโค โคแล้วก็ซอยซอยซอยไว้ทุกคนซอยหรือปาด
ป้า
ปาดเป็นตอน
อืม ไม่ได้อันนี้
อืม มัน บัดซีนเนี่ยสะเฮาเอาอันเลือดเสื้อเลือดแปลงนะจ๊ะ
มาทำไม บอก
เด้อเอาเตอมัน
อืม
เป็ดก็เป็นแต่แซ่บ มันอะไรเนาะมัน
อืม มันก็มันอะไรนะว่าอยู่
เอาช่วยเอาช่วยชื่อนั้นมันบอก
เอาหอยนั่นเดี๋ยวนี้
อืม อ่าทุกคน ซีนโซนมันน่ะสองโตหลายอีหลีเนาะ
ยังไม่ทันได้แยกสิ
<laughs> ยังไม่ทันได้แยกซีนแยกแต่อันนั้นมันจะซื้อ แยกแต่ แต่ละโซนแต่ละโซนจะซื้อทันได้แยกซีนมันทุกคนเอ้ย พอดีค้ำปั๊บแล้วเนาะจ้ะเนาะมาแต่เว้น
ไม่เว้นไปเลยมา
อืมไม่เว้นกันเลย นี่ อ่า
ทีนี้
แยกเนื้อแยกหนังก่อน
ผักลาบปอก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 
ผักลาบ ซีนไก่ทุกคน
เป็ด
เออเป็ด <laughs> ฟ้ามีเฮาเนาะ
เป็ดจ้า
มีห้าว
นะคะ
เขาก็ยังไม่ได้โซ่นะมันมีห้าว
เออมีอันนี้
โอ้
มีง่ายนะมีบาง
ขี้ขี้ขี้
นะคะ ว่าพี่เลยอีเพิ่งเนี่ย
สองโลเก้าสิบห้า โอ้ยาก
อันนี้มันไม่ใช่หรอ
หมดระเบิดชีนน่ะ
ก่อยบ่ซีนมันนะ อยู่ห้องกินข้าวก็ได้ลงมาได้เนาะ นี่ทุกคนอันนี้ซีนลูกนี่นะ นี่ทุกคนซีนเน้นๆเลย สองตุ่ม เน้นๆ
อันนั้นนะกระดูกมันนะเป็นลูกก่อนนะนะ
กระดูกมันอันนี้นะผักกระดูกมันอันนี้กระซีนมัน เครื่องในมัน
พริกเรียบร้อยแล้วได้เนี่ย
ไปปิ้ง
ปิ้งบอลนะนะ
อืม
อืมหมดเลยเป็ด หมดเลย
ที่สองตัว
<laughs> เป็ดนะแบบนี้เลยทั้งกระดูกเลยผักมุนหมด <laughs> อย่างอยู่นะครับผม
เออ
ตัวยำปิ้งอันนั้นนะ
อันนี้เอาไปปิ้งทุกคนเออนี่เดี๋ยวค่อยไปปิ้งก่อน
เถาะชนี่
น่ะอันนั้นมันก็ตามมาตาม
อืมดีมันนั่นเด้
ดีมากเลย
เลือกอ้ออันนั้นเชเลือดแปลง
อันเลย นี่
อันเออสี
อันนี้ทิมสิ
อ่า
อันนี้ความเนาะ
อืม
แล้วอีกไปดีหมด
หมด
อันนี้คือเลือดแกง
อืมซอย
เออเดี๋ยวค่อยซอยก่อน มีดเจ้าก็มีดเนาะที่เฮานี่กะ
มีได้ห้อง อันนี้มาโคไก่บ่
รอได้ไปคู่เลย
อืม
ยาแล้ว
ยาแล้วเนาะอืมหมดละ
ถ้ากินเลือดแปลงก่อนบ่
ถ้ากินเลือดแปลงก่อน
เจ้าก็กินบ่ เจ้าก็กินเออถ้า
ถ้ากินเลือดแปลงก่อน
อันนี้ขอยินมือมีต้มมันเดียวเนาะ
มีบ่อันอันนั้นน่ะ อันพักคือตัวอัน
ก็มีไปเลยได้
ไม่มีบ่บ่
ก็มีได้ได้ซื้อไปเลย
เออ
ท่านได้ไปซื้อไปเลยได้
กระโตกเฮาอันนี้ เพื่อนเฮาอันนี้
มาก่อนมาอัน ปูทาบี อันนี้จะขับตามไอ้ห้องกระเทียมเลยนะ หมดพอดีเลยโดกอ่ะ ติ๊กติ๊ก เจอแต่เกิดโน่
ซีนเพิ่นกะ
เป็นเลย
สาวนิ่มเป็นแม่โคมัน
บางไงฉันเบ้ยเนาะ เดี๋ยวเนาะมันดูแต่ชิ้นน้อยๆไปตอนฉันนะ
อ่ะใส่บางๆเอาไป อันนี้ทำมา อ่าทุกคน ผู้สาวมาเฮ็ดอันนั้นก่อน สาวเพิ่นมาเฮ็ดแกงหน่อไม้ได้บัดนี้ใดสาวหอบสอง <laughs> แนวนี้ละว่าเขาเอิ้นนะ <laughs> ห่าน
อันนี้ว่า
งามปะนะ อืม จะเอ็ดเพื่อแกงหน่อไม้บ่
แกงทำไม
อืม
มันหนาวเลยเราต้องซื้อ
เชื่อตั้งถุงยาง
ซื้อเถอะมันครบ
นิ่ม โอ้โหมันเชื่อกลางนิ่ม
เอาแนวแซ่บๆเสื้อกลางเนาะ
อืม ตีนมันหาแปะชื่อๆก็ได้
ปีปีเลี้ยงกินได้ได้แห้งมัน ลูกมัน
มีแต่ปิ้งปิ้งได้แซ่บได้ปิ้งกับตีนไปเลยมันนะคะต้มนะมันเป็นตะกินนะ
โอ้โหมันก่อน
มันปิ้งแห้งๆแล้วก็ยำเนาะ แบบนี้นะ
แกง
แบบนั้นป่ะนี่ เอ็มแบบนั้นนะป่ะ
เอ็ดแบบเลยจ้ะมันไม่ได้กว้าง
อืม
เนาะอันนี้เนาะ
นิ่ม ค่อยว่าเถอะ เอ็ดยับเอาเดียว เนาะ
ไอ้งามเอ็ดงานนี่
เอ็ดงับงับมาแบบดีพ่อ
มันนี้ก็เดียว
เพราะว่าเอ็ดเอ็ดอันเชิญ เดี๋ยวมันก็ยืดเฮา
อันนั้นน่ะมีพิลึกแน่อยู่ทันนะ มีน้ำกะทิบ่
เฮ้ยเฮ้ยบ่ได้เนี่ย
ไม่ได้บ่
เออเดี๋ยวมันก็แพบมันเป็นยาง ค่อยเฮ็ดมันได้
เฮ็ดก็เลยแต่เราต้องจับแบบนี้
จังห่วงอ่ะ พับแพบเออ อืม อืมหมดเลยแกงหน่อไม้
นี่แน่
ได้แล้ว
ปิ้งไก่ก็เป็น ปิ้งเป็ด
เอาโพได้ละ
ยังยัง ยังไม่ได้
เอ้าเขาว่าเฮ็ดเเป็นละเอาโพได้ละเขาบอก
ยังบีได้ยังบีพอเอาสับนี้ประสบการณ์ยังอีกเยอะ
อืม
อืมเบิ่ง พลิกซีนก่อนป๊า
มันมีเป็นลางชื่อได้กับมันเป็นลางชื่ออยากกินทำไม
ด อืม แกงหน่อไม้เพิ่นก็ยังมีทันแล้วทุกคนคือละ นี่
น่ะกรีน้องเขาก็ยังชิมอยู่
อ่าสุกแล้วนี่ทุกคนปิ้งเป็ดเฮาโหด ปีแม่นโหท่าบีบ่แม่นบ่
โหทาบีพี่
เออโหท่าบีเนาะ
จังสู
ดีเท่า
บีท่าโหโหท่าบี
อืม
บอกกับหน้ากับหลัง
อยากแกงหน่อไม้ก็เป็นแซ่บเลย
อื ม สมเจอผู้มาแต่ไทยไม่ไหม้รถนั่นนี่นะ
อืมแกงหน่อไม้
อะไรได้ ไปกรุงเทพมันคิดฮอดเจ๊จ้อยเลย
เออกินฮอดนี่ กินชิ้นกินปลาไม่ได้กินละ
อืม
นี่กินแต่แกงหน่อไม้
ได้กิน ได้กินแบบบ้านๆเฮาไปไกลมันละกะ
แม่น
ฮอด
มาเชื่อเลย เชื่อแต่รู้แล้ว
อ๋อแต่แซ่บอหลีเป็นแต่ซิมอหลีเนาะโอ้
เอานี่ไม่เชื่อมันจะ หลาย
ชิมเลย
ฮะหลาย
อืม หอมห่วยๆสิละ
เวอร์
มาทุกคนมานี่มา โคซีนก่อนโคซีนเซอร์อันนั้นเท่านั้นล่ะ
ซื้อเท่าไรเป็ดนะ
เจอแต่ผงโน่ได้ทุกคนนี่
แต่หน้าตัวนึงน้อยๆนึง เป็ดสโนว์ตัวใหญ่ชงแชน
ไปเดี๋ยวเอาไปซ้นแถวนั้นนะทุกคนเลย ยังเต็มอยู่ที่จริงกะ นี่แหละไปได้ทีเดียวค่อย
ว่ามาอันนั้นน่ะ ที่หมูดาบีก่อน อร่อยอร่อย
แกงหน่อไม้บ่
อร่อยเวอร์แกงหน่อไม้
อ่ะปลูกแกงหน่อไม้แล้วทุกคน มาต่อซีนเฮา
โปรตีน
เป็นเรื่องฮันแซ่บบ่ซิมนะ
แซ่บ
อืมนี่ทุกคน มื้อนี้มาซอยงานดองเพิ่นทุกคนเอ้ยมาสบีแม่นมาคอยงานดอง มาซอยเวเพิ่นจักเล็กจักน้อยนะ เจ้าสาวเฮาทุกคนมื้ออื่นเพิ่นว่าเพิ่นจะแปลงโสม
ได้ต้องหอ
งามกว่าเก่าโลด
หออ่ะ
อืม แมทมันเลย
มาบ่ มาทุกคน พักก่อน
จะมา
เออเป็นตาแซ่บอันนี้นะ
นี่เนาะเอาน้ำเนาะ
มันเป็นตาแซ่บแท้
แต่มันกล้ามมีแช่แต่ มันกล้ามมีแช่มันมันกล้ามมีแช่
มันเป็นอะไร
มันกล้ามใช่ไหมแต่แต่มันกล้ามแต่มันมีแช่ คือมันยังกล้ามนะ เราเบิ่งยันยันมีกล้ามว่ามันกล้ามแล้วเรา เราเบิ่งละ รสชาติใช่หรือบ่
กล้ามเนาะเพราะว่า ตอนนั้นมันไม่ได้กล้ามเลยหึงแล้วมันถึงกล้ามอ่ะ
กับมื้อมื้อนี้มันจะกล้ามเย็นก่อนเอามันน้อย
มันหนาว
อืมเดี๋ยวกล้าม
เอ๊ะบีดึงบ่อยนะ
เอบีนึงจะเพื่อน
ว่ามีบีนึงนะ
ไปเชื่อนะ
จัก
เพื่อว่ากิน
เพื่อเรากลับเลย
บี
<laughs> คุณทอดจ้านลุงทงรู้จัก
อันนี้เฮก็ได้ว่าบีเฮวะ
อ่า
ปั้นได้ดี
จักไป จักไปทางเลย
อืมเฮ้ยว่าเยอะ
หาก็มากะทิโทษใช่ละมาทำเรา
นี่แหละเขากิน
ป้าละมาทำ
เด็ดไอ้พวกนี้
เน็ตปุ้มดง
ไอ้พวกนี้กูเข้าใจว่ามึงเด็ดไอ้มันน้อยนะ
อยากยังหลังสอง
อืม
สาม สี่ ห้า หก
เบิ่งก่อน
เจ็ด แปด
นี่เขาเลยให้ตังค์
นับคุณแม่
เก้า
ลงว่า
สี่ ห้า
เดี๋ยวมาลง
น้ำดังๆแล้วเอ็อยู่ใจ
แปด
เจ้าแล้ว
เก้า
อืม
จะ
บัก
เจอเจอแม่มันตัวดินกับพักแล้วมันจะหลังบ่
เบิ่งเลย แป๊บนึง
หรือมันกรอมเลย
มีย่านอื่นแล้วย่านเริ่มนั่นเลยแล้วตอนนั้นนะ ย่านจะป้า
เป็นคนละที่ละทางเลย
นั่งมาถ้าเบิ่ง
เบิ่งเจ้าภาพเนี่ย
ว่าเริ่มกำแล้วแล้ว
มึงนี่เลิกกับเซลล์อยู่เลิกกับไปทางเบอร์ทางมัน
เดี๋ยวไปเชี่ยวๆเลย
เอ๊ะ
อันนี้มันเท้าดี ชอบ
เดี๋ยวเลยทำไมไปเชี่ยวๆให้นะ สร้างแบบใหม่แล้วบัดนี้จะเบิ่ง
บ่นิ่มกำแล้วแล้วนะ
เป็นก้อนแล้ว
มันก็แล้วแล้วมาปรุงตำลัง
โอ้ยหยุดมันโตแบบนี้
ก็เลยจะกินมันตัว
กินแล้วนะ
ไปเลยเบิดน้ำมัน
อะไรเพราะมัน ยิง
เจออีไปเลย หน่อย
มีเท่านำ เบาอันนี้
เดี๋ยวก่อนนะเบิร์ดซะ
น้ำตา คือน้ำตาชูหางนี่
เจอมันเต็มกันนะแห้งแล้ว โอ้ยพักยัง
เมนความ
โอ้ยพักยังฮิตชูดอีอยู่
ย้ายมันงามแน่
โอ้ยน้อง
เอ็นงามคือกูนี่ ยังได้โชว์
น่านกามล่ะ
เดี๋ยว
ยังได้โชว์โป
น่านเห็นว่า
ยังได้ตื้อลอยอีจังวะ
เพราะก็กูไม่งามกูได้ชมโพได้เอ้ย
คือว่าพระเออเหี่ยวก็จะของ
คือพักแห้วอันเพิ่นมันก็แห้วขึ้น
กามโลนี้
กามล่ะ
กามมาเสร็จละ
อะไรอะ
ตุดๆแล้วนะฮะ เจียมสดิน
ไม่ปั่นนั่น
เจียมดินก็มีโลกชามฮะ
กล้ามอะไรล่ะนะฮะ
อืม
เออท่านนะ
ตามเหรอ
มึงกินโหยไว้แน่
เพราะตอนนั้นแหละน้ำลายมันมีจม
เออ พอละ
วาโล
กันจะลายได้ป่ะ ติดตามนะ
กินหลายแล้วมันแซ่บมัน
นะซะ
เออจักแสบแน่
เออ
เยอะมันนี้มีซีนก็มีแต่สดิน
เราสอนมันเนาะ
นะ กามมีกามกับกินเอา
กามดำ
มาคอยกระซิมน้ำ
เนี่ยนะว่าจะ
จัดการเลย
อืม
เป็นเลย
คนเหมือนยังพอกำ
เข้ม
อืม
เข้มในไม่กล้าบ่อยนะ
ไปใช่ไหมล่ะ
แยกย้ายมันละบอกมือปะ
มาแม่
มือปะมือปะละ
กินบ่ตาเป็ดของเขามา
อืม อยากดูกินอะหึกนะ
งั้นเอามาบ้านดู
โอ้ย
เชื่อพวกมัน
มันแค่หมูไปว่าเถอะ
เข้มบ้า
อืม
กินมาก่อนมาไหม
มา
ธรรมดามีเข้มไหม
ธรรมดาป่ะ
ว่าธรรมดา
มีเข้ม
อืมมันตักเข้าปากก่อน
ธรรมดานี่มีเข้ม
กินไม่แย่กินเขา
แยกกินไม่ได้
จากบ้านนึงได้แล้วบอกกินไรแล้ว
กินนอนกันเหรอ
เหมือนที่ว่ามะนาวแล้วก็บีบเพื่อน้ำเดียวให้มันนั้นเรา
น้ำพวกแกงไม้หรือเปล่า
อ๋อ